และนี่ก็คือ ตู้โชว์อุ่นอาหารรุ่น ดับเบิลยู ดี หนึ่งศูนย์สอง สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบห้า องศา เดี๋ยวเราจะไปใส่อาหารโชว์กันเลย เริ่มต้นจากนำถาดอาหารที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในหลุมได้เลย ซึ่งตัวนี้จะมีให้ถึง สาม หลุมเลยครับ สามารถใส่อาหารได้ถึง สาม อย่างเลย เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็จะปรับตั้งอุณหภูมิครับ ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถอุ่นอาหารได้หลากหลาย เช่น อุ่นลูกชิ้น หมูปิ้ง ไก่ทอด หมูทอด ของทอดต่างๆ หรือจะเป็นพาย ขนมปัง ขนมเบเกอรี่ต่างๆ ก็สามารถอุ่นได้หมด การอุ่นอาหารให้ร้อนตลอดเวลา ช่วยทำให้อาหารมีอุณหภูมิอยู่ในจุดที่อร่อยที่สุด มากกว่านั้นตู้อุ่นอาหารยังออกแบบให้มีกระจกทั้ง สี่ ด้าน ช่วยเพิ่มการมองเห็นจากทุกทิศทาง ทำให้ร้านน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ยอดขายก็จะตามมา แล้วเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ดูสิลูกชิ้นพูนๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งหากใครสนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย